คนนั่งมาวัดมื้อนี้ มาค่ำๆนะ เพิ่นซื้อก่อน
20,000
ถ้าสิซื้อดอกไม้ไปนั่นไหว้พระธาตุทุกคน
ดอกบัว10ดอกไม้นี่ค่ะ
ดอกไม้5 บาท 5,000บ่
แม่น
อันนี้หาบ่
แม่น50 กีบนะ
คนที่เท่าไหร่นะดอกบัวสอง
มันเป็น60
เอาปิ่นนะปิ่นยากปิ่นยาก บ่จักทางไปทุกคน โอ้ย ถ้าตอนนี้ทางอันตาหน้าถ่ายทุกคน แต่ว่าได้แน่เบิ่งกล้อง ก่อนคืนน่ะถอดเกิบไปทุกคน คนใต้ธูปใต้เทียนนี่ทุกคน โอ้ทับพี่เนาะ
เชิญค่ะเลย ฝากกันเลย จ้าเอาเลย
เข้าเลย อืม มาสิมาอันคุณแม่มาโกดแล้วมาบ่ทันทุกคนแล้วมานำหลังเพิ่น โอ้คือนานติดแต่นี่นะ ติดแล้วติ ทุกคนแต่บ่เห็นหน้านาตาลีเด้อ ไว้อยู่นอกพี่บ่ อ๋อไปไว้อยู่ในมาไว้อยู่นอกบ่ทุกคน เออไว้อยู่ในมาไว้อยู่นอกแม่นแหละ ถอดเกิบถอดเกิบ เกิบเฮานะดำๆทุกคน ป๊าดผ้าเฮาก็สิเหี่ยล่ะโทษๆ ขออนุญาตเด้อ เฮาน่ะไม่มีหมากไม้พร้อมทุกคน มาแบบด่วนๆ ทำบุญนำกันนะทุกคน เต็มมาแล้วนะ คือบ่มีบ่อนวางเนาะ เขาก็สิบ่จักฮอดแนวเว้าเด้อทุกคน สิพาเลาะอัน หยอดตู้บริจาคทุกคน เอาก่อนเด้อ จกกระเป๋าเงินก่อน เฮาก็สิหยอดตามศรัทธาเราทุกคนก็บ่ว่ากันเนาะทุกคนเนาะ ตามศรัทธาเราทำบุญทำทาน เด้อผู้ขามาทำบุญทำทานนำเด้อพ่อปู่เด้อ ก็มีหมากไม้แพ็กหนึ่ง ทีละตู้นึงก็กินทุกคน ถ้าก็รีบมาค่ำโพด เด้อผู้ขาทำบุญทำทานนำเด้อ ให้ขึ้นให้เกินเด้อ เงินไหลนองทองไหลมาเด้อพ่อปู่เอ้ย เอาในประหยัดเขาเถิงบ่ถือโทษอ้า <laughs> หมู่นี้ แล้วแต่ผู้ศรัทธาทุกคนบ่ว่ากันเด้อ อันนี้ให้น้ำมนต์ทุกคน บ่ได้ปวดแข้งปวดขาปวดเอวตบหัวลูบหัว ไปอันนั้นหดหน้าร้านหน้าขายเครื่องขายของ ขออนุญาตเด้อ อันนี้บ่ได้แต่งบ่ได้แปลงเลยทุกคน ทรงเดิมเลย เพิ่นบ่ให้แต่ง ขอโทษเด้อ ให้น้ำมนต์อีกตัวนี้ก็ได้ เด้อทำบุญทำทานนำเด้อ แล้วแต่ศรัทธาทุกคน ให้ขึ้นให้เกินเด้อ เงินไหลนองทองไหลมา มาทำบุญทำทานนำบ่ได้ มาแต่โดนละ ขออนุญาต ขออนุญาต ทุกคน วัดเก่าวัดแก่ ตู้สุดท้ายทุกคน ใส่หูอยู่ทางใด <laughs> มาผู้เดียวก็หัวผู้เดียว พี่ทุกคนหูมันอยู่ทุกพี่ เด้อพ่อปู่เอ้ย ผู้ทำบุญทำทานนำเด้อ ขอให้ร่ำให้รวยขึ้นให้เกินเงินไหลนองทองไหลมา ให้น้ำมนต์ทุกคน โอ้ย นาตาลีมาค่ำ เฮาก็สิมาลั่นฆ้องทุกคน ลั่น พอเฮาได้ทำบุญแล้วนะทุกคน เฮาต้องลั่นฆ้อง กราบ กราบก่อนเด้อทุกคน ต้องสิลั่นฆ้องก่อนเด้อ ก็คือตีฆ้องหั้นแหล้ว แต่ว่าเขาเจ้าสิตกใจเนาะทุกคน เขาเจ้ากำลังอธิษฐานอยู่ <laughs> ไป หาเกิบบ่เห็นทุกคนบัดนี้ เราชมบรรยากาศ เขาเจ้าก็อยากเก็บในทุกคน มันค่ำแล้วเด้ โอ้ย คือค่ำแท้ทุกคน บรรยากาศในงาน ในวัด ในงานภายในวัดทุกคน เขาเจ้าเก็บแล้วเมือเลย อันวัด อันเขาเจ้ามาขอพรเนาะทุกคน ขอพร มาบะมาบนได้เบิดแถวนี้ทุกคน สิเลาะทางพี้ก่อน อันผู้คนถ่ายรูปเพิ่นจะถาม เขาจะถามเฮา ก็ตกใจพระแพร อ๋อ เพิ่นกำลังบะกำลังบนทุกคน กำลังเขียน เพิ่นกำลังเขียนอันใบเพิ่นสิแก้สิปลด ทุกคน ส่ำนี้ก่อนเนาะ พอปากหอมคอทุกคน พวกเฮากำนั้นกะ เฮากะบ่ได้เว้าหยังทุกคน ฆ้องใหญ่ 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 ใบเสี่ยงซีทุกคน นี่เฮาอ่านอันหัวน้ำตาแตก น้ำตาแตนทุกคน เฮาบ่อ่านกะซ่างเนาะทุกคน มันค่ำเลย นี่นะ เอา เพิ่นเฮ็ดใหม่เด้อทุกคน พุ้นน่ะวัดนะทุกคน พุ้น พุ้น เฮ็ดใหม่ทำใหม่นะ พุ้น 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 นาตาลีก็ได้โมทนานำเพิ่นอยู่ได้ แต่เพิ่นเฮ็ดใหม่ กำลังสร้าง เบิ่งซูมให้เบิ่งก่อน พู้น ไปเลยทุกคน คลิปหน้าพ้อกันใหม่ ขอบคุณคุณหลายๆ สบายดี ค่ำละ